รือยอโย่งนักพากย์กีฬาชื่อดังได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหันด้วยอาการหัวใจวาย เวลาประมาณ 20 นาฬิกาขณะที่นายเอกชัยนพจินดายอดนักพากย์กีฬาชื่อดังกำลังเล่นเทนนิสอยู่กับเพื่อนที่สนามเทนนิสภายในสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ได้เกิดอาการแน่นหน้าอกนายพิษณุนินกลัดเพื่องนักพากย์ซึ่งอยู่ด้วยได้พยายามปฐมพยาบาลแต่อาการไม่ดีขึ้นจึงได้นำตัวนายเอกชัยส่งโรงพยาบาลเปาโลโดยแพทย์ได้ให้น้ำเกลือและฉีดยากระตุ้นหัวใจโดยนายเอกชัยยังคงรู้สึกตัวไม่นานอาการเริ่มทรุดหนักทางแพทย์ได้นำตัวเข้าห้อง ICU รวมทั้งได้ใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจในการช่วยเหลือจนเวลาประมาณ 21:45 น.ขณะที่นายเอกชัยนพจินดาหรือยอโย่งได้เสียชีวิตลงอย่างสงบนายแพทย์เอกลาภทองบริสุทธิ์แพทย์เวรได้กล่าวถึงการเสียชีวิตของนายเอกชัยว่าสาเหตุมาจากกล้ามเนื้อหัวใจไม่ทำงานเลือดไม่สามารถไหลเข้าไปหล่อเลี้ยงหัวใจได้จึงทำให้เกิดอาการหัวใจวายสำหรับนายเอกชัยนพจินดาเกิดเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2496 อายุ 44 ปีเป็นผู้บรรยายและนักพากย์กีฬาที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งของฟ้าเมืองไทยปัจจุบันนอกจากจะเป็นผู้ประกาศข่าวกีฬาของสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 แล้วยังเป็นผู้บรรยายการแข่งขันกีฬาพิเศษและเจ้าของกิจการด้านหนังสือกีฬาอีกด้วย ค่ะและนับเป็นการสูญเสียบุคลากรที่มีคุณภาพของวงการโทรทัศน์เมืองไทยนะคะและสำหรับชาวเจ็ดสีนับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ต่อการจากไปของคุณเอกชัยนพจินดาค่ะ